ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข ลาวพัฒนาของเซียนหนองคายต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับเมื่อคืนนี้เนาะพี่น้องวันพุธที่ยี่สิบสี่ธันวาคมหกแปด ลาวพัฒนาออก ห้าสี่สี่ แปดเก้าสอง ครับเลขล่างก็ออกสี่แปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับมีผู้โชคผู้หมานบ่เนาะพี่น้อง เซียนหนองคายนะครับ นี่นะครับ วันพุธที่ยี่สิบสี่ธันวาคมสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูดสองกับสาม มาสองเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าชุดวินเพิ่นพี่น้อง สองสามสี่ แปดเก้าศูนย์ ครับ สองเก้า ออกเก้าสองเข้าตัวกลับส่วนสี่แปดตัวกันเข้าตรงๆนะพี่น้องเนาะ ครับถือว่าแตกทั้งบนทั้งล่างเนาะพี่น้องเนาะเซียนหนองคาย นะครับ อ่ะเมื่อนี้พอแต้มผ้ามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ลาวพัฒนาเซียนหนองคายนะครับ ครับ ครับบนล่างวิ่งลูดพี่น้อง ห้ากับหกนะครับ ครับชุดเต็มเลยพี่น้อง ชุดเต็มชุดวิ่นเพิ่น ห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับ ครับจับคู่ได้พี่น้องเด้อ ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับ หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งนะครับ ครับส่วนตัวเน้นพี่น้อง นะครับ โอ้สีกระเบิดพี่น้องเลย <laughs> ครับวันนี้ส่วน ตัวกันนะพี่น้องเด้อ เจ็ด เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่งนะครับ อ้าวคอยเข่าคอยให้ปังเนาะพี่น้องเนาะคอยแตกทั้งบนทั้งล่างอีก ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โศกๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับวันศุกร์ที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งลูดห้ากับหก ครับชุดเต็มชุดวิ่งเป็นกะห้าหกเจ็ดนะพี่น้อง เก้าศูนย์หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง หกเก้า หกศูนย์ หกหนึ่งนะพี่น้องเนาะกันเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง นะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างนี้เนาะพี่น้องเนาะ ครับจะได้โชคๆมันๆกันนะครับ ครับอย่าลืมได้พี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแน่เนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนาคาม ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้ โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม